นะคะทีนี้เดี๋ยวพาไปอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะคะ หลายๆ คนบอกว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยมันก็คือความมั่นคงของชีวิตนะคะเป็นปัจจัยสี่ที่เราจะต้องมี เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เลยได้ทำการมอบโฉนดที่ดินให้กับประชาชนที่จังหวัดกาญจนบุรี 262 รายนะคะ เพื่อที่จะช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินค่ะ ก็ย้ำถึงภารกิจของมหาดไทยในการดูแลชีวิตความมั่นคงของประชาชนตั้งแต่ฐานรากถึงภารกิจระดับชาติค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มอบโฉนดที่ดินให้แก่ประชาชนตามโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชนจำนวน 262 รายนะคะ การออกโฉนดที่ดินในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น กาญจนบุรี ก็เป็นไปตามโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน และรังวัดรูปแปลงโฉนดที่ดิน ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันให้ครอบคลุมทั่วประเทศ ประจำปีงบประมาณ 2567 ค่ะ เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่ต้องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน โดยกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานหลักในการเร่งรัดการออกโฉนดที่ดิน กระทั่งได้โฉนดที่ดินมาเพื่อที่จะมอบให้แก่ประชาชนในวันนี้ถึง 262 ราย ก็นับเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะคะ ก็ช่วยให้พี่น้องประชาชนหลายครอบครัวได้มีโอกาสสามารถนำเอาไปสร้างงาน สร้างรายได้ เพิ่มผลผลิต พัฒนาอาชีพของตนเองและครอบครัว ก็เป็นรากฐานสำคัญของความยั่งยืนทางสังคมและเศรษฐกิจของประเทศต่อไปค่ะ